ไม่สุภาพพี่เต๋อตี้นะครับพี่พี่พี่อย่างเงียบเดี๋ยวพี่ พี่เปิดไมค์ได้เด้ พี่พี่พี่เปิดไมค์ได้เด้
Monitoring guest movements now.
สุภาพเลยพี่สุภาพ สุภาพเรียบร้อย เฮ้ยขันปากแล้ว สุภาพครับสุภาพ ลันทดชีวิตจังวะพี่
Dear Layla, Mama is right. Papa has been chasing a beautiful deer for you. Meteors are streaking across the night sky. The poppies are in bloom. And people are dancing merrily in the fields to harmonicas. Cry no more, my sweet. The tears are not good for your eyes.
สวัสดีครับชื่ออะไรครับเนี่ยคนดูชื่ออะไรครับ
Listen to Mama. Take your medicine
โอเคอยากให้
where you're reeling. Uncle Rutheus promised that when we next meet, you'll see the deer I've tamed for you.
เออสุภาพ อืมสุภาพ ครับเรียบร้อยเรียบร้อย
All my kisses,
เรียบร้อยมากเลยอ่ะ
Baba.
เรียบร้อยมากเลยอะ เออพูดสุภาพนะครับ มันรู้สึกแปลกๆอะพี่ขนลุกว่ะเวลาพูดสุภาพเนี่ย
Guard your sectors. Keep attacking until they retreat.
พูดสุภาพโดนบินนะครับ ไม่ใช่ไหมครับเป็นคนหล่อ คนหล่อครับเป็นใครครับเนี่ยพูดสุภาพนะครับ
Time for the gavel!
ต้องสวยโดนรถถัง
Be advised, enemy troops are attacking Objective Alpha.
อ๋อพี่ไปนอนอยู่ หมอช่วยได้อยู่หมอช่วยได้ เงินฟ้า รถถังยิงฟรีอะพี่เงินรถอะไม่คนอื่นเลย แล้วคนอื่นดีกว่า
Smoke screen incoming.
Clear the area!
หน้าขาว โบ้เลยหน้าตึงจิ้วไม่ต้องจีบโบท็อกหน้าขาววิ่งเลย
Smoke barrage ready.
The auction has begun!
พี่ชายผมอยู่ไหนครับเนี่ยพี่ชายพี่ชายพี่ชายอยู่ไหนเนี่ยพี่ชาย ผมโดนผมโดนรถถังจริงครับพี่ชาย
They've sustained minimal losses. We need to keep defending the sector.
นี่รถถังอยู่ทางขวาพี่พี่เห็นจริงดิ โอ้เจ็บนะนี่ไม่ใช่พี่ อุ้ยเหี้ยปากบอกคุณใหญ่ สะดุ้งเลย สะดุ้งจริงนะเมื่อกี้เนี่ยไม่ใช่สะดุ้งเล่นๆ อะไรยาวๆมาว่าเห็นแวบๆอ๋อปากกระบอกปืนใหญ่ อุ้ยรถถัง
Smoke screen incoming.
Smoke barrage ready.
ว้ายรถถัง มันมาชุบเลย ต้อง อ๋อหัวครับ
Smoke screen incoming.
Thank you
The enemy is attacking objective Alpha.
เจอกันใหม่
Here's your tip!
เยอะจังทางขวา เยอะมากเลยอะพี่
Now that's what I call prime time!
รถถังมา
Smoke screen incoming.
พี่เขาไม่มีใครกินเมียเลยเหรอ
Smoke screen incoming.
Smoke barrage ready.
Time for the gavel!
Hold the line. The new world stands with you.
โอ้โหจริงจริง
Smoke screen incoming.
พี่บ่าวครับผมจะเล่น เอ็ม สี่ หนึ่งแล้วนะครับพี่บ่าว ไปลูกพ่อ จิบหายแล้วครับ เอ็ม สี่ หนึ่งไม่ได้แต่งไว้เลยครับ
Do not leave the battlefield.
เอ็ม สี่ หนึ่งไม่ได้แต่งเลยครับ
Smoke barrage ready.
นั่นไหนอะไรพี่ ขอที่มันปลอดภัยนะ โอ้ครับช่วยด้วยครับ โอ้
Strategic.
หมอ หมอ หมอกำลัง จะเกิดแล้วครับ
Smoke screen incoming.
Smoke barrage ready.
เดี๋ยวครับพี่ โอ้ โอ้โอ้
The enemy has eighty percent of their forces left and is still strong.
พี่โอ ตัวหลัง ยิง
But we must hold this sector.
หมดตัวพี่ อ่ะแถมเฮ้ย ลงไปแล้ว
Smoke screen incoming.
Artillery barrage ready. Smoke barrage ready.
อืมยิงติดพี่อมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกัน พี่ตัดหน้าก็บอกปืนผมว่า อะไรอยู่บนหัวเมื่อกี้เห็นยืนยืนอยู่ก็แบบ
Allied forces are engaging at objective Bravo two.
โอ้โหพี่อม นี่พี่ที่ที่ผมตายมันชุบกันอยู่เนี่ย เฮ้ยลืมไป ติ๊กต็อกพูดคำว่าตุยไม่ได้ด้วยว่ะ โอ้ยลำบากว่ะพี่คำพูดก็ไม่ได้คำดีก็ไม่ได้ เหนื่อยต้นความไม่อะ
Do not let G T I interrupt the Relink's development.
Artillery barrage ready.
ร้อยการดูหลานตัวเอง
Smoke screen incoming.
ไปตัวตัวตัวไปก่อนเถอะพี่
Artillery barrage ready. Smoke barrage ready.
Smoke screen incoming.
ติ๊กตอกพูดคำนี้ก็ไม่ได้คำนู้นก็ไม่ได้ ผมชื่อต๊อกกะติ๊กกะติ๊กกะต๊อกกิน
Artillery barrage ready. Smoke barrage ready.
ไม่เห็นพี่ผมไม่เห็นเป้าตรงผมตัวเองผมตรงนี้
Time for the gavel!
คือจะเย็นบอกไม่มาสิ
Really close one!
Smoke screen incoming.
พี่อมครับมันมาแล้วครับพี่
Artillery barrage ready. Smoke barrage ready.
พี่อมครับผมยิงไม่โดนครับพี่เป้าตรงผมเล็กเกินครับพี่ ไม่ต้องเปลี่ยนตรงผมแล้วครับ
Smoke screen incoming.
The auction has begun!
เราครับอยู่ไหนครับพี่ โอเคพี่เก็บเองครับ
The enemy has suffered minimal losses.
เพื่อนช่วยไม่ได้เพื่อน
We must remain vigilant. The enemy has taken objective Charlie.
Smoke screen incoming.
มองไม่เห็นครับพี่ ติด ควันครับพี่
Artillery barrage ready. Smoke barrage ready.
Smoke screen incoming.
โยมครับพี่เอากระสุนไหมครับพี่ ผมมีกระสุนนะครับพี่ พี่อยู่ไหนครับพี่ หาพี่ไม่เจอครับ
Now that's what I
กองเสือกครับไปครับพี่
prime time!
เอาไงครับพี่ โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
That was close!
ผมหมอเถื่อนครับพี่ผมไม่ค่อยได้ช่วยใครหรอกครับพี่ พี่โอมรถเกิดมันเข้าไฟรถเกิดเข้าไฟ
Smoke screen incoming.
Artillery barrage ready. Smoke barrage ready.
โอ้พี่โอมรถเกิดมันเอารถเกิดมันพี่ สวยเพื่อนเพื่อนเอารถเก็บมัน
The enemy has taken objective Charlie.
Guided missile ready. Artillery barrage ready.
The enemy is more than halfway depleted. Keep guarding the sector.
โอ้มันผมแป๊บเดียวเลยคิดนี่มัน
Thank you.
ไม่มีหมอครับพี่มีแต่ตัวใครตัวมันครับ
Roger that. Artillery barrage incoming.
เราโดนแล้วครับพี่ ไม่เห็นใจเยอะมาก เพื่อนเรา ไม่เจอ โอ้ หลุด
You'll be fine. Get up.
อ่ะเราจะชุบเลย โอ้ในบ้านมีใต้บันได
Request missile strike on coordinates. Over.
Guided missiles launched.
พี่แต่ในไซต์ไม่มีใครเลยนะพี่ ในไซต์เพจทีมเรานะพี่ มันอยู่ซ้ายหมดเลยนะพี่ บอกแล้วพี่ มันไม่มีใครเลยพี่
Smoke screen incoming.
มันอยู่ซ้ายเต็มเลยครับพี่
Enemy has taken objective Charlie.
แล้วพี่ไปด่าผมนะ มัน มันวิ่งพรวดพลาดพรวดพลาดอยู่ซ้ายอะพี่รถเกิดด้วยพี่ พี่รถเกิดมันเกิดฟรีนั่นน่ะรถเกิดมันอะถ้ามีใครไปยึดอะ
The enemy's forces are dwindling. Hold the line. Smoke screen incoming. Smoke screen incoming.
อ้าวมีคนลงนาปาล์มเหรอจะลงนิวเคลียร์ตรงไหน
Smoke.
Smoke screen incoming.
พี่หมายแล้วพี่ผมลงในไซต์ไม่มีตัวเลยเหรอพี่
They're almost gone. Keep fighting. Make sure that we get the final victory.
Smoke barrage ready.
The auction has begun!
Guided missiles launched.
ยืนตัวนิวเคลียร์แล้วพี่ไม่ได้เลยได้สักสองตัวต้องดูทรงแล้ว
Strategic beacon deployed.
โอ้ตัวเดียว เกิด สองก็
Artillery barrage ready.
The enemy has taken objective Charlie.
ว่าเกิดมานะพี่
Smoke screen incoming.
โอ้โดนละจุนนิวเคลียร์มันมา มันเหลือห้าตัวห้าตัวสี่ตัวไม่เกิดอ่ะเดี๋ยวโดนนิวเคลียร์ตายสาม
Strategic beacon ready to deploy.
สอง สองแล้วสองแล้วแล้วไหนหนึ่งอ่ะหนึ่งเออ
No retreat. Strike back and take our objective.
โอ้จบแล้วชีวิตนี้
Smoke screen incoming.
พี่พี่จะต่อเวลาทำไมครับพี่ผมรู้แล้วว่าเอ็ดมินอยากให้เกมจบแต่ว่าก็ยืดเยื้อเกินไปเอาเอาเอาเลยผมก็จะในไซต์อ่ะ
Artillery barrage ready.
Fight to the death for the new world!
เป็นหมอจะชุบจริงอ่ะหมอชุบมาตายเซนเซอร์คำว่าตุยด้วยนะพี่พี่โอมฝากเซอร์เซ็นด้วยนะพี่
Smoke screen incoming.
ไม่สามหมื่นเลยเหรอวะตามต่อไปเกมต่อไปเราใจไม่คุ้มเลยพี่มองทางไม่เห็นวิ่งชนกำแพงอยู่
Now that's what I call prime time!
โอ้โหจุดเกิดอยู่สักไกลเลยเพื่อนเอ้ยวาง
Allied forces are attacking objective Delta one. Send reinforcements to the objective. Roger that. Artillery barrage incoming.
ว้ายรถมันนี่หว่าเกือบโดนเหยียบ
The enemy is severely depleted. Continue to attack and secure this sector.
สวยครับพี่
The enemy has taken objective Delta two.
Artillery barrage ready. Smoke barrage ready.
The enemy is on their last leg. Our victory is close.
หมอ หมอบินได้
Smoke screen incoming.
โอ้โดนรถชนกำลังยิงเพลินๆโดนรถชนให้ดีหนึ่งอ่ะดีหนึ่งเลยผมคนเดียวอ่ะเนี่ย
Smoke screen incoming.
<laughs> เหลือเยอะจัง
Allied forces have taken objective Delta two. Ready to fight back. Allied forces are clearing objective Delta one. Keep suppressing.
เข้ามาในไซพี่ไม่มีไม่มีโอ้โดนยิงมันอยู่หลังคาบ้านฝั่งตรงข้ามอะผมยิงไม่ได้พี่ผมปืนคนชาร์จอ่ะมันเหลือห้าตัวมันเหลือห้าตัวเองเราไหวเราไหวดีหนึ่งไหวอ่าผมผมผมก็ผมก็แตกเว้ย โอ้
Smoke screen incoming.
กลับไปกันเลยพี่ผมแตกอีกอ่ะ มันเหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียวเอง
We've repelled the enemy's offense and secured the sector. Operation accomplished.
เอ้ยดีเว้ยเล่นหมอนี่กระสุนไม่จำกัดเว้ย อิ่มจังกระสุนอยู่ครบ